ก็สวัสดีในยามเย็นครับวันนี้ก็ เลิกงามยามดีนะครับแล้วก็ กำลังเป็นช่วงที่ผมกำลังเริ่มหัดทำ เป็น YouTube นะครับในการหัดทำคลิปตัดต่อคลิป เพื่อที่จะได้ นำไปลงเผยแพร่ บน YouTube นะเพราะตัวนี้ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ผมเองก็เป็นคนเป็นมือใหม่จึงเรียกว่าเป็น ผมอาจจะเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่ มีคลิปอยู่เยอะแยะแต่ว่าผมไม่เคยทำเองแต่ครั้งนี้ผมจะลองทำดูแล้วก็ลองใช้โปรแกรมตัดต่อง่ายๆนะเพื่ออยากให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับ หลายคนที่อยากจะทำคลิปเพื่อโพสต์ในการสร้างช anel เป็นของตัวเองครับ ซึ่งโอเคแน่นอนแล้วครับบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างวันนี้ผมก็เลยลองเอาใช้ชีวิตประจำวันนี่ครับ แล้วก็ วานคนช่วยถ่ายจับกล้องให้บ้าง แล้วก็จะนำคลิปเหล่านี้มาลองตัดต่อและใส่ข้อความข้อความเลยนะครับเพื่อจะให้คนดูว่าเนี่ยจริงการเป็นยูทูบเบอร์มันก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรยากเพียงแต่เราแค่ใส่ใจไปหน่อยนะวันนี้ผมโอเคจะเริ่มต้นในการออกกำลังกายนะครับก็ แน่นอนครับก่อนการออกกำลังกายนะครับเราต้องมีการเตรียม การวอร์มกล้ามเนื้อนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็มีน้ำมัน ในการทาถูนวดนิดหน่อยนะเพื่อให้มันเกิดความร้อน นะผมก็ทาตรงพุงผมก่อนเลยครับสิ่งแรกมันเพราะว่าเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ทา ครับตรงขา ทาไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ต้องนวดเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับมันจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บนะตอนนี้ผมทาก่อน ก็เอาง่ายๆนะเพราะอย่างน้อยมันจะช่วยให้ร้อนแล้วก็เหงื่อออกได้เร็วนะครับ นะก็โอเค นี่กำลังทาน้ำมันมวยนะครับเป็นน้ำมันมวยซึ่ง ก็สำหรับนักกีฬานี่แหละครับ นะ ก็ทา มันมวยก่อน นะคือคลิปนี้เราถ่ายอาจจะยาวนะครับบางช่วงผมอาจจะมีตัดแล้วก็เร่งสปีดความเร็วมันนะครับเพื่อให้มันไม่เป็นคลิปที่ยาวจนเกินไปโอเคแต่ว่าแน่นอนทุกขั้นตอนนี่ มันเป็นการทำจริงนะครับ ช่วงนี้ผมทาน้ำมัน เพื่อให้เกิดความร้อน ให้รู้ว่ากล้ามเนื้อตื่นตัวนะครับมีการนวด เฟ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นปกตินะครับเพราะหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ นะถ้าเกิดเราไม่ไม่นั้นนะครับมันจะบาดเจ็บได้ง่าย นะครับนะตรงนี้ผมนวด กล้ามเนื้อขาซึ่ง ก็พยายามนะครับ ผมโชคดีที่มีอุปกรณ์ภายในบ้าน นะครับ พร้อมนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้อ่าลืมเลยสิ่งสำคัญที่สุดนะผมจะต้องมีการเปิดเพลง นะครับเพื่อจะให้เราออกกำลังกายรู้สึกมีความเพลิดเพลิน นะครับโอเคนะครับในช่วงออกกำลังกายเพื่อเราสนุกครับเพื่อเราออกกำลังได้นานขึ้นและไม่รู้สึกการเบื่อครับแน่นอนครับตรงนี้คือเป็นมุม Entertainment Complex ของผม ด้านโน้นจะเป็นที่ทำงานตรงนี้เป็นมุมชม ภาพยนตร์ทีวี แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมออกกำลังกายนั้นผมโอเคครับแน่นอนเรามี ทำให้ นะแต่ว่าในช่วงนี้ผมอาจจะเปิดให้ดูนี่อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่า ไอตัว อะไรครับ Android Box นะครับที่เราเคยใช้มัน ผมมี ดาวน์โหลด ใช้มือถือเก่าๆอย่างเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไปดาวน์โหลดไอ้โปรแกรมรีโมทมา นะครับ โปรแกรมได้มาเรียบร้อยครับนี่ครับ นะหน้าตา นะครับแล้วก็ใช้มือถือนี่กดปุ๊บไวกว่าด้วยนะครับนี่ อ่านี่ก็มีครับนี่อย่างที่ผมบอกนะครับ นะก็มีช่องให้ดูนะครับผมก็เลื่อนครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจากรีโมทให้ดูครับ รีโมทนะครับ อาจจะไปดู Netflix อะไรพวกนี้ครับ Netflix YouTube อ่ะนี่เราจะฟังเพลงเราไปที่ YouTube เปิดเข้าไปใน YouTube ก็นะครับนี่ดูครับใช้มือถือเครื่องเก่าแทนรีโมทเลยผมไม่ต้องเสียเงินซื้อรีโมทต้อง นะ เราก็เปิดเพลงอ่ะเพลงแต่ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวต้องตัดออกเราก็เลือก เดี๋ยวนี้ใน YouTube ครับมีเรื่องดูหนังก็ยังมีครับแลมบงแลมโบ้มีเต็มไปหมดเลยครับ ผมก็เป็นเพียงหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในนั้นครับ มาหาเพลงสนุกสนุกมาฟัง จะเป็นเพลงเอาสกอร์เปียนก็ได้นะครับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นี่ครับดูสั่งการโดยนี่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่รับสัญญาณ เน็ตของผมนะครับที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยว นะครับโอเคทีนี้ช่วงที่ผมจะออกกำลังกายเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราอายุไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว ผมยิ่งไม่ต้อง save นะเพราะเวลาวิ่งเกิดแรงกระแทก ผมก็จะไม่ต้องใส่พวกอุปกรณ์ในการกันพวกเข่า นะครับเพราะว่าอันนี้ผมว่าค่อนข้างจำเป็นนะ เราไม่ใช่วัยรุ่นนะปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันไม่คุ้มนะครับผมเลยจะไม่ต้องใส่พวกอุปกรณ์กันเข่าเพราะเวลาเราวิ่งมันมีแรงกระแทก นะครับผมก็กันเข่าไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย นะครับ นะก็ซื้อมา ก็ตามร้านอุปกรณ์กีฬาทั่วไปนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็ใส่เพื่อมันช่วยพยุงนิดหน่อยนะครับแต่ผมว่าช่วยได้เยอะนะพวกนี้นะครับ นะเพราะเคยวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมันขัดขัดแต่พอเราใส่นะครับมันดีขึ้นเยอะนะครับ อ่าตอนนี้ โอเค นะ ผมจะมีถุงมือด้วยนะเพราะบางครั้งเนี่ย ผมชกมวย ผมขี้เกียจเสียเวลาในพันมือครับผมก็จะใช้ ถุงมือนี่เลยครับไม่ต้องพันนะครับ เราไม่ต้องพันมือนะเพราะว่าถ้าไม่พันมือบางทีเราก็จะเจ็บใช่ไหมครับมันจะมีผ้าพันมือผมขี้เกียจใช้ผ้าพันมือผมเลยใช้ถุงมือแทนในการประยุกต์ไปเลยครับ แล้วก็ใส่นวมนี่ครับก็มีนวมในการที่จะชกเป้า นะครับ นะครับ ความเตรียมพร้อม นะโชคดีมากที่มีนะ ครับ อันนี้ก็บางครั้งก็นะครับแน่นอนปั่นจักรยาน แล้วก็ดูทีวีไปด้วย หรือว่าอ่ะตรงนี้ แน่นอนครับก่อนนั้นผมจะต้องเล่นกล้ามท้องก่อนเพราะว่ามันจะจุก นะก็ ถอดนวมแป๊บนึงนะครับ พอเดี๋ยวต้อง จะออกกำลังกายให้มันหลากหลายนะครับตั้งแต่การวิ่ง แล้วตอนท้ายเนี่ยครับผมจะมาปั่นจักรยานแบบชิวๆแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะงั้นช่วงแรกครับก่อนที่ทำการวิ่งเนี่ยครับ เพื่อจะไม่ให้เราจุก นะครับก็วอร์มกล้ามท้องสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ วอร์มกล้ามท้องสักหน่อย นะก็ทำสัก ห้าสิบครั้งนะครับ นะครับเมื่อกี้ผมเล่นกล้ามท้องเสร็จแล้วครับ ต่อมาก็นะครับ ก็เล่นกล้ามหน้าอกนะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมอยากได้กล้ามตรงส่วนนี้ นะครับก็จะเป็นการดึงเข้า สัก เซตละ สิบครั้งห้าเซตนะครับ นะครับเมื่อกี้เล่นกล้ามเนื้อส่วนนี้ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เน้นเพื่อให้มันใหญ่นะผมเน้นเพื่อให้มันแข็งแรงเฉยๆอันนี้ผมก็จะเล่น ในการเหมือนคล้ายๆวิดพื้นครับนะ แต่นี่ก็คือการดันอกนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับเซตละสิบครั้ง นะครับอุปกรณ์ชุดนี้ก็ข้อดีครับคือมันเล่นได้หลายอย่างมาก นะครับตัวนี้ผมก็โอเคนะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ ได้ประโยชน์มากในการที่เราได้ออกกำลังกาย นะครับตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเหงื่อเริ่มซึมๆแล้วครับเริ่มร้อนละนั้นเราก็มีการกระตุ้นกล้ามเนื้อเราไปแล้วครับนะอย่าลืมครับผมไม่ได้เป็นเทรนเนอร์มืออาชีพแต่วันนี้ผมต้องการเพียงแต่จะสร้างคลิปว่ากิจวัตรประจำวันในการออกกำลังกายผมทำอะไรบ้าง นะตอนนี้ผมก็ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะวิ่ง นะครับผมรู้สึกว่านะฮะดูว่าเมื่อกี้แขนยังรีบพอเราออกกำลังกายปุ๊บนะกล้ามเนื้อมันมากล้ามเนื้อมันเริ่มตื่นตัว เห็นไหมเดี๋ยวผมจะวิ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วจบจากวิ่งช่วงนั้นเหงื่อจะเริ่มเยอะละ แล้วผมก็จะมาชกเป้าเป็นรายการสุดท้าย จากนั้นเสร็จผมก็จะมาเล่นซิทอัพอีกหนึ่งครั้ง แล้วผมก็จะไปปั่นจักรยานเบาๆ แล้วก็ชมภาพยนตร์ นะครับอ่ะตอนนี้ผมจะวิ่งนะครับ ก็แน่นอนครับ อ่ะผมก็ใช้โหมดง่ายๆนี่ผมก็เซตเลยครับว่าโอเคนะเราสตาร์ท การวิ่งนะผมก็ปรับไปความเร็วสัก เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อ่าประมาณเจ็ดกิโลเมตรกำลังดีสำหรับ ความจริงผมจะต้องวอร์มก่อนครับสมมติว่า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก ครับก็วิ่ง นะครับตอนนี้ผมก็วิ่งมาจนกระทั่งครบ สามสิบนาทีนะครับก็ได้ระยะทางประมาณสามกิโลครึ่งเพราะว่าความเร็วที่เจ็ด นะครับวิ่งครึ่งชั่วโมงก็ได้สามกิโลครึ่งผมจะลดความเร็วลงเรื่อยๆเพื่อช่วงนี้ให้กล้ามเนื้อมันมีการผ่อนคลายนะครับ ช้าลงแล้วก็เดินอย่าเพิ่งหยุดปุ๊บเลยนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้เกิดร่างกายบาดเจ็บได้ เราจะเป็นต้องค่อยๆหยุด นะครับลดความเร็วลงเรื่อยๆเพื่อให้ร่างกายกล้ามเนื้อได้มีเวลาปรับตัวบ้าง จบ นะครับเป็นไงครับ เห็นว่าเหงื่อ ค่อนข้างเยอะ นะครับนี่คือ เกิดจากการที่เราออกกำลังกายและมีการวอร์มร่างกาย นี่ผมคงจะชกกระสอบสัก ชกเป้าสักสิบนาทีนะครับ ก็คือชกสักสาม ยก พักหนึ่งนะครับเหมือนที่ต่อยมวยนะครับแล้วก็ เอาแค่สามยกพอ เพื่อเป็นการออกกำลังกายครบทุกส่วน ตอนนี้ก็ผมใช้ถุงมือเพราะว่า เพื่อลดเวลาในการพันมือผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่อยากให้ตัวเองต้องบาดเจ็บ ออกกำลังกายแล้วบาดเจ็บก็ไม่คุ้ม นะครับนี่ก็มาที่ เป้าชกนะครับโอเคพื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับ ก็ ก็ อยากการกระจกแตก เนื่องจากเนื้อที่มันจำกัด งั้นช่วงนี้ผมก็ต้องพยายามป้องกัน นี่ก็จะทำให้เราฝึกสายตาไปตัวนะครับแล้วก็ เป็นการ ซ้อมความคล่องแคล่วของร่างกายด้วย การ หมัดแย็บจำเป็นที่สุดนะครับในการต่อสู้นะครับเพราะว่าจะเป็นการสกัดคู่แข่ง นะครับ แย็บแย็บ หมัดหนึ่งสองนี่จำเป็นครับหนึ่งสองหนึ่งสอง หมัดฮุกนะครับ ฮุกนะครับ แย็บเสร็จฮุกขวาครับ แล้วก็ หมัดหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นต้องใช้มากเวลาคู่ต่อสู้บุกขึ้นมาเราอาจจะไม่ต้องอัปเปอร์คัตเสยขึ้นไปที่ปลายคางครับ ปังปังนะครับ การยิงหมัดยิงได้ทั้งหมัดตรงนะครับ ตรงหมัดหนึ่งสอง overcross นะครับ อัปเปอร์คัตนะครับ ครับจังหวะขานะครับเราถนัดซ้ายเราถนัดขวาขาซ้ายอยู่หน้า ครับแย็บ คู่ต่อสู้มาเราจะนะครับแต่มือขวานะต้องบัง บังลงไปคางตัวนี้ให้ดีนะ ผมพอเป็นมวยบ้างนะ แย็บคู่ต่อสู้มาแล้วก็สวนครับดัดด้วยฮุกขวาแล้วก็ซ้ายนะ สิ่งสำคัญคือเราต้อง บังหน้าซ้ายขวาพัด อ่า อันนี้ก็ เพื่อเราดูก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมก็กลับ วอร์มก่อนจะเลิก ซึ่งวันนี้ได้เหงื่อมากครับนี่คือสำหรับชายที่อายุเลยครึ่งคน จะทำได้ในหนึ่งวัน ก็ยกอ่ะนี่ก็เป็นการช่วง warm down นะครับก็ สักห้าครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเราได้ ช่วงนี้แขนเริ่มล้า แล้วก็ได้เหงื่อพอสมควร เอาครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้หลังจากออกกำลังกายเสร็จก็ถึงเวลาต้องอาบน้ำเข้านอน รู้สึกเหนื่อยเพลียนะครับก็ไม่ทราบว่า ถูกใจหรือเปล่ามีคำแนะนำติชมอะไรสำหรับการทำคลิป ในครั้งนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับจะได้ทราบเวลาผมมีโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ Good night.